สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับบทที่ห้านะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิด ภาษากับความคิดนะ เนื้อหาในบทที่ห้า นะ ตัวเนื้อหามัน น่าจะเป็นลักษณะของนามธรรมนิดนึงนะ มองออกเป็นรูปธรรมค่อนข้างยาก ว่าภาษากับความคิดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะ แล้วเดี๋ยวครูจะบอกว่า หัวใจสำคัญของบทมันอยู่ตรงไหนนะ ขั้นแรกดูตรงนี้ก่อนว่าบอกว่ามนุษย์เนี่ยแสดงความคิดออกมา แสดงความคิดออกมาสองทางคือโดยการกระทำกับโดยการใช้ภาษา นะ แสดงความคิดออกมาโดยการกระทำและก็การใช้ภาษา ฉะนั้นเนื้อหาของบทนี้ นะชื่อบทว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิดเนี่ยมันเลยเป็นที่มาของคำถามว่าแล้วแล้วภาษาเนี่ยมันพัฒนาความคิดของคนได้ยังไง นะภาษามันพัฒนาความคิดคนได้ยังไง นะดูการขยายความว่าเมื่อภาษากับความคิดมันสัมพันธ์กัน นะแล้วมันจะพัฒนาความคิดคนได้ยังไงขั้นแรกต้องรู้ตรงนี้นะขั้นแรกต้องรู้ตรงนี้ว่าคือต้องจำเลยว่าเนี่ยคนเนี่ยแสดงความคิดออกมาได้สองทาง นะแสดงออกมาโดยการกระทำหรือไม่ก็ใช้ภาษาอธิบาย นะเขาขยายความบอกว่าการกระทำ บางอย่าง นะของคนคนหนึ่งเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าผู้กระทำเนี่ยคิดอย่างไร จึงทำออกมาเช่นนั้น ผู้กระทำเนี่ยถ้าเกิดผู้กระทำต้องการให้ผู้อื่นเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำต้องอธิบายด้วยภาษา ต้องการให้ผู้อื่นเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำต้องอธิบายด้วยภาษา หรือถ่ายทอดความคิดของตัวเองเนี่ยออกมาเป็นภาษาว่าที่ตัวเองทำเช่นนี้เพราะอะไร ใช้ภาษาในการอธิบาย นะใช้ภาษาในการอธิบาย การใช้ภาษา ในการแสดงความคิดหรืออธิบายความคิดของคนคนหนึ่งน่ะของคนคนนั้นน่ะ นอกจากจะช่วยให้คนอื่นเข้าใจแล้วว่าตัวเองทำเช่นนี้เพราะเหตุใดเนี่ยเขาบอกว่า คนที่ใช้ภาษาอธิบายความคิดของตัวเองให้คนอื่นฟังบ่อยๆนอกจากจะทำให้คนอื่นเข้าใจแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่เป็นผลได้คือช่วยให้ผู้ กระทำนั้นเนี่ย หรือว่าผู้กระทำหรือว่าผู้ใช้ภาษาเนี่ยอธิบายความคิดของตัวเองเนี่ยได้มีโอกาสขัดเกลาความคิดของตัวเอง คือทำแล้วใช้ภาษาอธิบายว่าทำเพราะอะไร ทำแล้วอธิบายทำแล้วอธิบายทำแล้วอธิบายอธิบายโดยใช้ภาษายิ่งอธิบายบ่อยๆก็จะมีโอกาสขัดเกลาความคิดของตัวเอง ให้ชัดเจนมากขึ้นคือได้คิดแล้วก็ได้อธิบายได้คิดและอธิบาย ทำให้ขัดเกลาความคิดให้แจ่มชัดให้แหลมคม นะแล้วก็ได้มีโอกาสใช้ภาษาถ่ายทอดความคิดให้ผู้อื่นรับรู้ยิ่งทำบ่อยครั้งเท่าไหร่ ก็ย่อมทำให้ความคิดของผู้นั้นพัฒนามากขึ้น คือทำแล้วก็ได้อธิบายทำแล้วได้อธิบายนอกจากจะได้พัฒนาเรื่องภาษาแล้วความคิดของคนคนนั้นก็จะ มีโอกาสพัฒนามากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นการตอบโจทย์ว่าภาษาเนี่ย กับความคิดเนี่ยเปรียบประดุจเงาที่มัน มันติดตามกันอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นที่บอกว่าภาษาพัฒนาความคิดได้อย่างไรก็คือถ้าคิดแล้วยิ่งได้ใช้ภาษาในการพูดในการอธิบาย ภาษาก็จะทำให้คนผู้นั้น มีความคิดที่แหลมคมมีความคิดที่แจ่มชัดอันนี้คือตอบโจทย์ นะอันนี้คือเป็นการตอบว่าภาษากับความคิดมันสัมพันธ์กันจริงๆคิดแล้วต้องได้อธิบายนะแล้วมันก็จะทำให้ทั้งภาษาและทั้งความคิดเนี่ย แจ่มชัดแหลมคมนะได้ฝึกทั้งสองทักษะ ถัดไป เขามีผังสรุป ให้เห็นชัดๆนะเกี่ยวกับภาษาของความคิดเนี่ยว่ามันมีอิทธิพลต่อกัน นะมีอิทธิพลต่อกันมีข้อสรุปสองข้อมีผังสองอันนะบอกว่าถ้าความสามารถในการคิดของผู้ใดมีอยู่อย่างจำกัด ความสามารถในการใช้ภาษาก็ถูกจำกัดไปด้วย ถ้าความสามารถในการใช้ภาษาของผู้ใดมีอยู่อย่างจำกัดแล้ว ความสามารถในการคิดของผู้นั้นก็ถูกจำกัดลงเช่นกัน อันนี้คือหมายความว่า ความสามารถในการคิดของผู้ใดมีอยู่อย่างจำกัดคือคนที่ไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยคิด ความสามารถในการใช้ภาษาก็จะถูกจำกัดคือคนที่ไม่คิดก็จะพูดไม่เป็น ถ้าความสามารถในการใช้ภาษาของผู้ใดมีอยู่อย่างจำกัดอันนี้พูดไม่เป็นอยู่แล้ว พูดไม่เป็นไม่ต้องคิดเพราะถ้าคิดไปก็ไม่รู้จะใช้ภาษาถ่ายทอดยังไง นะฉะนั้น ไม่คิดไม่ต้องพูด ไม่ได้พูดก็คือไม่ต้องคิดมันตรงกับรูปที่สองเนี่ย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  ตรงกับผังรูปที่สอง ตัวสีขาวนี่คือความคิดไอ้ตัวนี้คือภาษา ตอนแรกอาจจะพอคิดได้บ้างอ่ะคิดได้เยอะบ้างอ่ะแต่คิดแล้วไม่ได้พูด คิดทำไมอ่ะ คิดน้อยลง นะคิดน้อยลงพอคิดน้อยลงยิ่งไม่ได้พูดก็อ่าคิดน้อยลงพอน้อยลงก็ไม่ได้พูดเหมือนเดิมไม่ได้พูดก็ยิ่งไม่คิดยิ่งไม่คิดยิ่งไม่คิดอันนี้คือเป็นเป็นผังสำหรับคนที่ การใช้ภาษาของตัวเองเนี่ยคือพูดไม่เป็นอยู่แล้ว ยิ่งพูดไม่เป็นแล้วก็ยิ่งไม่มีโอกาสได้พูด ก็เลยทำให้ความคิดนั้น จำกัดลงจำกัดลงขณะเดียวกัน ถ้าบุคคลใดมีความสามารถในการคิดสูง แล้วก็ความความสามารถในการใช้ภาษาเนี่ยย่อมสูงคือหมายความว่าใคร ที่มีความสามารถในการคิดเนี่ย ค่อนข้างมาก คนคนนั้นก็จะ สามารถใช้ภาษาในการอธิบายความคิดของตัวเองเนี่ย ได้ดี นะคือคิดแล้วได้พูด อันนี้คือภาษาอันนี้คือความคิดเนี่ยเนี่ยสีขาวคือความคิดอันนี้คือภาษา คิดแล้วมีโอกาสได้พูด นะคิดแล้วมีโอกาสได้พูดอันนี้คือภาษา พอคิดแล้วมีโอกาสได้พูดมันความคิดมันก็จะขยายใหญ่ขึ้น นะความคิดก็จะขยายใหญ่ขึ้น พอความคิดขยายใหญ่ขึ้นปุ๊บ ได้พูดได้อธิบายได้อธิบาย นะได้พูดได้อธิบาย ต่อไปก็ความคิดมันก็จะขยายเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นความสามารถในการคิดก็จะสูงความสามารถในการใช้ภาษาก็จะสูง นะอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับความคิด นะฉะนั้นคนที่ไม่ค่อยพูด เขาอาจจะไม่ค่อยคิด นะพอคิดไปแล้วก็ไม่รู้จะไปพูดตรงไหนฉะนั้นน่ะ ความคิดกับภาษาของเขาก็จะถูกจำกัดไปเรื่อยๆนะ ในบทนี้ นะนอกจากจะแสดงให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างภาษาความคิดแล้วเนี่ย ทฤษฎีของบทนี้ นะจะให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับระเบียบวิธีคิด ระเบียบวิธีคิดมีสามแบบด้วยกันอันนี้คือหัวใจของบท นะข้อสอบจะออกจากตรงนี้ นะข้อสอบจะออกจากตรงนี้ระเบียบวิธีคิดมีสามวิธีคือวิธีคิดเชิงวิเคราะห์หรือว่าวิธีคิดวิเคราะห์ อันนี้คืออันที่หนึ่งวิธีคิดวิเคราะห์วิธีคิดสังเคราะห์แล้วก็คิดประเมินค่าอันนี้คือหัวใจของบทเราจะต้องแยกให้ได้ว่าคิดแบบไหนเรียกว่าคิดวิเคราะห์คิดแบบไหนเรียกว่าคิดสังเคราะห์คิดแบบไหนเรียกว่าคิดประเมินค่าเพราะเวลาเป็นข้อสอบเขาจะถามเขาจะมีเหตุการณ์ มีการจำลองเหตุการณ์มาให้แล้วก็ถามว่าจากเหตุการณ์ข้างต้นเป็นการคิดแบบใดฉะนั้นระเบียบวิธีคิดจะมีแค่คิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์และคิดประเมินค่า นะในคาบต่อไปครูจะเอารายละเอียดของการคิดแต่ละแบบนะมา แสดงรายละเอียดให้ดูว่าคิดอย่างนี้เรียกว่าวิเคราะห์คิดอย่างนี้เรียกว่าสังเคราะห์คิดอย่างนี้เรียกว่าประเมินค่านะซึ่งเราจะต้องแยกมันให้คือเมื่อเห็นข้อความเห็นสถานการณ์ต้องแยกให้ได้ว่าเขาใช้วิธีคิดแบบไหนเราถึงจะทำข้อสอบได้ นะคลิปนี้เอาไว้สั้นๆแค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปของบทที่ห้ายังไม่จบนะยังมีอีกสองหรือสามคลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ